โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Boysick นะครับ กับการแข่งขัน Slam Dunk Champion Cup นะครับ ครั้งที่ 1 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นคู่ที่ 2 ครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างทีม YERM และทีม KaitoKids นะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าทีม YERM เนี่ยเป็นทีมที่เรียกได้ว่าเป็นทีมหน้าใหม่ไฟแรงนะครับ ซึ่ง รายการนี้น่าจะเป็นรายการแรก ๆ ที่เขาผ่านเข้าสู่รอบลึกๆนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะเคยเห็นเขารอบลึกๆในการแข่งเหมือนกัน แต่ว่าในการเล่น rank เนี่ยผมเจอบ่อยอยู่แล้วก็สำหรับทีม YERM เนี่ยจะมีทูเซกนะครับบอสซ่าแล้วก็เพชรธนาธรนะครับ3คน แล้วก็ทางอีกฝั่งหนึ่งครับจะเป็นทีม KaitoKids นะทีมแชมป์ทัวร์ล่าสุดเลยนะครับในรายการของ Overtime Steel นะครับเป็นทีมแชมป์ทัวร์ล่าสุดเลย แล้วก็คิดว่าใครที่เล่น Dead by Daylight หรือว่าเคยดูแข่ง Dead by Daylight เนี่ยก็จะรู้ว่า KaitoKids เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกม Dead by ได้ดีมากนะ แล้วก็ Slam Dunk นี่ก็มาดีมากๆเหมือนกันนะครับ line up จะมีเซนหลุยตาตั้มแล้วก็หวินโนหนึ่งนะครับผมสำหรับเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เกมนี้นะครับทีม YERM นะครับทางฝั่งสีแดงนะครับเพชรธนทรซากุระงิบอสซ่าฟูจิมะเคนจิแล้วก็ทูเซก ฮาเซงาวะนะครับ ฝั่งของ KaitoKids ครับแชมป์ ทัวร์สตีลล่าสุดนะครับรายการ Overtime Slam Dunk นะครับตาตั้มอาคางิวินโน1มิซึอิแล้วก็เซนหลุยฮานางาตะนะครับ คือ line up คล้ายๆตอนรอบชิงเลยฮะเป็นเซตที่ทำให้เขาได้แชมป์นะแต่นั้นเปลี่ยนอาคางิเป็นซากุนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะยังไง สู้ๆครับทั้งสองทีมขอให้มัน เยิ้มได้ไปก่อนนะบอสซ่าครับ ชูตมา หลอกมาครับซากุยัง rebound ได้อยู่ดีครับบอสซ่ายิงต่อเลยแล้วกันโล่งๆฮะ เลนี้ อาคางิไม่ได้ออกมาโซนนะเมื่อกี้ เซนหลุยครับ fade ไปเลยครับไม่โดนรบกวนด้วยครับเสมอ 2-2 น่าจะสูสีนะ บอสซ่าครับล้มโหแต่ไม่ fade ครับให้ทูเซกยิงครับน่าจะไม่พลาดครับโล่งๆเลยครับ เนี่ยคือเซนเตอร์2ตัวมันตามตัวยิงเขาไม่ไหวนะครับแล้วมิสอีก็ไม่ใช่ว่าจะปิดได้ 100% นะ เกมนี้ต้องให้หวินเล่นเราพึ่ง rebound หรือเปล่าครับ โหแต่ว่าเพชรธนาธร rebound ได้สวยครับ1 vs 2 บอสซ่าครับจะทำไงเพนี้ชูตมาโล่งๆครับมีซากุคอยสกรีนให้อยู่ครับเอาเรื่อง เอาว่ะ ยังไงครับแชมป์รายการล่าสุด มิสอียิงไปเลยแล้วกันลูกนี้น่าจะโอ้โหเสีย rebound ด้วยครับ แบบนี้ไม่ค่อยดีแล้วฮะ rebound สำคัญเลยครับถ้าเขานำไปได้6คะแนนก่อนนี่งานเข้านะครับ8-2นะทีม YERM นำไป6คะแนนแล้วครับ แย่แล้วครับ มิสอิยิงไปครับยังไม่เข้าครับถ้าเสีย rebound อีกก็ชิปหายแล้วครับ KaitoKids ยังไงครับ โหเนี่ยมันไม่ทันครับ ตัวมันช้าแล้วลงด้วยครับลูกนี้นำไป8คะแนนแล้วครับ8คะแนนแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์มีผลหรือเปล่าครับในการเล่น โหแล้วชูตมาลูกนี้ทูเซกตบได้สวยครับจะนำ10คะแนนหรือเปล่าว่า play นี้เล่นช้าได้นะครับเพื่อแบบ confirm ว่าจะชนะในเกมแรกชัวร์ๆนะครับ
天才爆発。
ทูเซกยังไม่รีบครับ play นี้ไม่ต้องรีบเล่นเลยครับใช้ shot clock ก็ได้ครับเนี่ยครับ เสีย rebound ไปครับวินโนหนึ่งได้บอลจะยิงเลยไหมครับอาจจะต้องเน้น3แล้วนะไม่งั้นตามไม่ทันนะครับ ไม่งั้นเวลาจะหมดไปเรื่อยๆครับเก็บบอลได้แน่นอนครับมิซึอิ อาคังหยีได้มาครับเซนหลุยจะทำยังไงครับ แต่ว่ามันโดนฮาเซงาว่าเนี่ยสิฮะโดน block one อยู่จะเล่นยังไง เนี่ยเซนหลุยเกาะแต้มมายังมีลุ้นอยู่นะครับถ้า play นี้กันได้ยังมีลุ้นอยู่นะครับ บอสซ่าใช้เวลาครับไม่ต้องรีบเล่นหรือเปล่าโอ้โหแต่ layup ลงสวยครับ layup สามัญชน หวินโนหนึ่งยังไม่ยิงครับ ให้เซนหลุยเล่นฮะหวิน step back fadeaway มาแล้วก็ชูโล่งๆลงแน่นอนครับลูกนี้ไล่ขึ้นมาห่าง5คะแนนครับ เหลือเวลาอีก2นาทีครับยังมีเวลาแก้ตัวอยู่นะครับ2นาทีครับ แต่ว่าทางฝั่งของ YERM นี่ต้อง burn เวลาหน่อยหรือเปล่าฮะถ้าเสีย rebound ลูกนี้งานเข้าอยู่นะครับยัง rebound ได้อยู่ดีว่ะ โหชูโล่งๆครับ play นี้ center มันตามฟูจิมะไม่ทันแน่ๆครับ คือถ้าระยะมันเกินแบบเกินเส้น7วิมาเนี่ยมันจะตามไม่ค่อยไหวเพราะพื้นที่มันเยอะมากครับ มิซึอิก็ตามไม่อยู่อยู่แล้วครับ เนี่ยเซนหลุยนะ dunk ลงไปครับยังห่าง5แต้มเหมือนเดิมนะครับ บอสซ่าฮะเล่นยังไงครับ ทูเซก เนี่ย step เขาเล่นง่ายๆเลยครับเล่นแบบแผนแบบ basic แต่ว่าประสิทธิภาพดีมากครับ ดาร์ฟมาค่อนข้างได้เปรียบนะ โอ้โหแล้วซากุบล็อกได้ลูกนี้เก็บบอลได้ด้วยครับบล็อกเองตบเองแล้วบอสซ่ายิงไปเลยแล้วกันนำห่างเยอะ rebound ได้อยู่ดีครับ แล้วก็เป็นฟูจิมะยิงโล่งๆเข้าไปฮะ หยาบแล้วฮะ ทางฝั่งทีม YERM นี่คือตัวเร็ว3ตัวเลยครับเล่นยังไงก็ได้ครับ mobility แบบเยอะมากครับ โอ้แล้วยิงโล่งๆครับ ไม่รู้จะปิดยังไงเลยครับนำไปแล้ว20-9ครับ แชมป์รายการล่าสุด KaitoKids จะโดนไปก่อนหรือเปล่า ulti มิซึอิยังไม่มาเลยครับน่าจะมาหลัง turn นี้ครับ โอ้โห rebound ไม่ได้ครับ2-1ว่ะ นี่เขาใช้ rune อะไรกันเนี่ย ขอแอบส่องนิดนึงฮะ คุมเกมเลเวล4สู้กลางปัญหาเลเวล4พุ่งย่าง rebound เลเวล5นะครับ คือ rebound แบบเต็มสูบเลยครับสำหรับคนนี้ rebound 35 jump 40นะฮะ block out ปะทะอีก10นะครับถือว่าแน่นมากนะครับสำหรับซากุ แน่นๆเลยครับเพชรธนาธร ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาเติมกับ Over Top Up หรือเปล่านะครับถึงทำให้เขา rune เยอะขนาดนี้ ของเขาดีจริงๆ วินโน่หนึ่งฮะจะเล่นยังไงครับนำห่าง10กว่าแต้มแบบนี้อาจจะต้องเอาเวลาไปคิดแผนในเกมหน้าแล้วฮะ ต้องตัดซากุหรือเปล่าครับเกมหน้า
最後まで諦めない。
ทูเซกฮะได้มาส่งมาที่บอสซ่าบอสซ่านี่เล่นได้ดีมากเลยนะครับ
俺の実力を見せてやる。
どんどんボール回していくぞ。任せてくれ。
โอ้โหลูกนี้ตบไม่โดนนะแต่อันติก็ยิงไม่เข้าอยู่ดีครับ วินจะทำยังไงฮะโอ้โห อันติว่าวไป2รอบครับ ไม่ได้แดกเพดิกรี สบายแล้วครับเกมนี้แต้มไหลมากครับ26-14โอ้ เล่นกันดีมากเลยอะ ทีม YERM เล่นกันดีมากเลย โอเคก็ GG ครับทีม YERM ของทูเซกนะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับสกอร์แบบ double เลยนะครับแชมป์รายการล่าสุดอย่าง KaitoKids ก็ เกมหน้าอาจจะต้องตัดซากุหรือเปล่าครับตัวปัญหาอีกแล้วครับสำหรับซากุระงิ rebound ไป9ครั้ง 9 ครั้งเลยนะครับแล้วก็ทางทูเซกเนี่ยทำไป14คะแนนนะครับสาเหตุมันเป็นเพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะจับทูเซกได้ทันแน่นอนครับเพราะเขาแค่รับบอลแล้ว fade ออกไปก็จบแล้วครับ คือฟูจิมะเนี่ย มันก็ต้องมีคนบางรายที่2อยู่แล้วนะครับซึ่งคิดว่าไคโตะน่าจะรู้ดีนะครับแล้วคือเซนเตอร์ตัวด้านในเนี่ยมันตามทูเซกไม่ทันนะครับ ได้ไป14คะแนนเลยบอสซ่าก็ได้ไป12คะแนนนะครับแล้วก็ rebound ชนะด้วยครับ perfect มากๆเกมนี้ครับ เล่นดีมากครับสำหรับทีม YERM เอาจัดๆฮะตาตั้มนี่ rebound ไม่ได้เลยครับต้องเดินไปเดินมาไม่มีจังหวะ rebound เลยครับ GG ครับผมเดี๋ยวไปรอดูในเกม2แล้วกันนะฮะ เกมที่2ครับ ทีม YERM นะครับเป็นอาคางิฟูจิมะแล้วก็ฮาเซงาวะนะครับทางฝั่งของเซนหลุยนะครับเป็นซากุระงิอิเคงามิแล้วก็ลูคาวะนะทำแต้มโดดๆไปคนเดียวเลยวัดกันที่ rebound แล้วก็เกมรับ นะครับสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวมาดู step ของหวินกันนะว่าจะเอาฟูจิมะอยู่หรือเปล่า โอเคครับ เป็นทางฝั่งไคโตะ tip off มาได้ครับเซนหลุยยิงไปก่อนเลยครับโดนบล็อกฮะเก็บบอลได้โดยบอสซ่านะครับผม ยังไม่รีบเล่นฮะหาช่องว่างอยู่ครับไปที่อาคังหยีมาที่บอสซ่าอีกรอบนึงฮะ ยังไม่ยิงครับเพราะว่าโดนรบกวนรุนแรงอยู่นะครับตะกี้ แล้วก็ชูตโล่งๆเฉยเลยครับเพนี้สวยมากครับสกรีนได้ดีครับ วินครับ ต้องคืนไปที่ลูคาว่าอยู่แล้วนะครับโอ้แล้ว dunk เลยแบบนี้ยังเก็บบอลได้อยู่ครับ จะลักไก่ dunk นะแต่ว่าไม่ได้ครับ หรือว่ากดปุ่มผิดหรือเปล่าลูกนี้ยังไม่ยิงครับโอ้โหส่งมาให้วิน ยังเก็บบอลได้ reset ไปก่อนไหม โอ้โหได้ครับลูกนี้ถือว่ากำไรมากครับจากเสียเปรียบกลายมาเป็นได้แต้มเฉย บอสซ่าได้บอลมาเล่นกับอาคางิเหมือนเดิมมาแล้วชูตโล่งๆไปเฉยเลยครับ play นี้ วินครับยิงเลยครับโล่งๆเราก็ลงไปครับเสมอ 4-4 ขอดู ulti นิดนึงฮะบอสซ่ายังไม่รีบเล่นนะครับไม่มีใครกด steal เลยครับทูเซกยิงไปไม่น่าลงครับ
桜木。
เป็นตาตั้ม rebound ได้ครับเซนหลุยออกมาครับวินคืนไปที่เซนหลุยยังไม่ออกข้างนอกนะครับ หมดเวลาไปฟรี4วินาทีครับ เซนหลุย fade ออกมาแบบนี้ยิงได้เลยครับ rebound ใครจะชนะไม่ได้ครับ ลงไปเฉยเลย ทำไมเขายิงติดรบกวนลงกันบ่อยจัง แปลกอะ บอสซ่าจะ fade หรือเปล่าครับลูคาว่าบล็อกทันครับทูเซก quick shoot ได้สวยครับ play นี้ ไม่มีคนดูทูเซกเลยนะครับปล่อยให้ทูเซกได้แต้มแบบนี้ไม่ดีครับเพราะว่า ulti เขาจะขึ้นไวนะฮะ ตาตามจะเล่นยังไงครับลูกนี้ล้มไป2คนหวินยังไม่ยิงครับมีตัวมาปิดโหส่งผ้านะครับ โดนตัดบอลได้ครับ play นี้เสียหายนะครับรบกวนรุนแรงหรือเปล่าแต่ว่าไม่มีตัว rebound ครับเป็นอาคังหยีที่ rebound ได้ครับ เล่นกันค่อนข้างชัวร์มากสำหรับทีม YERM line up ดูมีมิตินะครับแล้วก็ยิงลักไก่ไปเลยครับใกล้ๆแบบนี้ลงแน่นอนนะ กดดันแล้วครับทีมไคโตะคิดตอนนี้ ถ้า play นี้ทำแต้มไม่ได้นี่จะกดดันกว่าเดิมนะฮะโอเค shoot ไป rebound ได้นะครับ สวยอยู่ครับได้ reset shot clock นะฮะแล้วก็ยิงไปเกือบโดนบล็อกยังลงอยู่ บอสซ่าทางฝั่งขวาว่างนะครับตะกี้แต่ยังไม่เล่นครับ
さあ一本だ。
เน้นเอาชัวร์ครับแล้วก็ยิงมาโล่งๆแบบนี้สวยครับ ในฐานะคนที่เล่นฟูจิมะเหมือนกันถือว่าหาช่องว่างในการยิงได้ดีมากเลยสำหรับบอสซ่า หวินโน1ฮะยิงโล่งๆไปครับไม่พลาดครับ10-10 เกมค่อนข้างตึงนะครับ ยังดูไม่ออกว่าใครจะเป็นคนชนะ แต่นะครับหวินยังมี ulti พลิกเกมได้นะครับ เราก็ต้องวัดกับที่ทูเซกด้วยนะ ก็ชูดโล่งๆอีกแล้วครับเล่นกับสกีนะครับ เซนหลุยครับว่างแบบนี้ยิงแบบนี้ไม่ดีครับโดนตัดได้แล้วครับโอ้โหแย่แล้วจะโดนทิ้งห่างหรือเปล่า ได้ชูดโล่งๆครับ ไม่ลงฮะยัง rebound ได้อยู่เวลาหมดไปอีก play นี้เล่น play safe ได้นะครับอาคางิ ulti กำลังจะมาครับ โอ้โหแล้ว steal ไม่โดนครับไพ่ตายหมดไปแล้วชูดโล่งๆไหม โอ้นำไป4คะแนนนะครับใครโตคิด จะตกรอบหรือเปล่าครับแชมป์รายการล่าสุด ตัดตามได้บอลนะรู้เขาว่า ulti ยังไม่มาครับรอ ulti ก่อนไหมฮะ ส่งอีก 2-3 ครั้ง ไม่ชูดครับโอ้โหแต่เลือกที่จะ dunk ได้สวยครับตัด ulti ของทูเซกไปได้ครับ งานเข้าอยู่นะ play นี้ คืออาคางิมี ulti ครับเขาสามารถ confirm แต้มได้นะครับเพราะว่าซากุนี้ไม่น่าจะบล็อกได้แน่นอนครับบอสซ่าก็มี ulti เก็บไว้อยู่ด้วยนะครับ ยังไม่รีบใช้ ทูเซกยิงแบบนี้ถ้าเสีย rebound ไม่ค่อยดีนะแต่ยัง rebound ได้อยู่ครับเพชรธรนี่คือเอาจัดเลยฮะ เรื่อง rebound โอ้แบบนี้แย่แล้วครับโดน confirm แต้มแน่ๆฮะ โอ้แล้วชูดโล่งๆอีกแล้วครับฟูจิมะ งานเข้าแล้วครับ เซนหลุยยังมี ulti อยู่แต่ไม่ใช่ครับเลือกที่จะยิงแบบนี้อีกแล้วครับ โอ้โหแล้วก็ใช้ ulti โดนตบอีกอยู่ดีครับเอาเรื่องจัดๆครับทีม YERM โอ้โหน่าจะ confirm แล้วนะครับตอนนี้คือแค่ทำได้2คะแนนคือปิดเกมแล้วครับอิเคงามิยังไม่มี ulti อีกนานโอ้ยแต่อันโอ้โหยังเก็บได้อยู่ฮะ โอ้โห แล้วก็ ulti confirm แต้มไปครับ ทิ้งห่างไป6คะแนนแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือให้สู้แล้วฮะ ดูเขาว่าก็ fade ยิงไปครับลงฮะ โอ้โหอิเคมิ steal ได้แต่ก็เวลาไม่พออยู่ดีนะครับ โอ้เป็นทางฝั่งของทีม YERM นะผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมนะครับตบไคโตคิด แชมป์ overtime ทีมล่าสุด 2-0 เกมเลยครับเล่นกันได้ดีมากนะครับ คือ draft มาดีเล่นได้ดีแล้วก็ทางฝั่งของไคโตคิดนะครับเกมนี้ เกมนี้เล่นได้ตามมาตรฐานนะแต่เซนหลุยเกมนี้คือ โดนบล็อกง่ายๆไป2ครั้งครับแล้วมันเป็นบล็อกที่แบบเก็บบอลไม่ได้นะ ก็แบบนั่นแหละคือช่องว่างในส่วนนั้นนะครับ น่าเสียดายแทนมากสำหรับทีมแชมป์นะฮะ ก็ตกไปแต่ก็ยินดีกับทีมของทีม YERM ด้วยนะครับที่เข้ารอบนะครับเอาเรื่องจัดๆเล่นกันดีทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เกมรับทางฝั่งไคโตะนี่คือเอาฟูจิมะไม่ค่อยอยู่เลยเขาได้ยิงว่างเยอะมากนะครับไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้อง stream ไปใช้โทรศัพท์ไปด้วยหรือเปล่า นะฮะแต่ก็ คนชนะก็เล่นในกติกาเดียวกันนะครับก็ต้องยกให้เขาไปวันนี้เขามาดีกว่าจริงๆนะครับ GG ครับ โอ้โหก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันรอบ 8 ทีมสุดท้ายคู่ที่2นะครับเป็นทางฝั่งของทีม YERM นะครับชนะผ่านเข้ารอบไป 2-0 เกมเลยนะครับแล้วก็สำหรับทีม YERM เนี่ยจะผ่านเข้ารอบ 4 ทีมไปเจอกับทีม SOS หรือว่า Soul of Soil นะครับที่เป็นทีมของบุ้งคุงฟุกจินพีแล้วก็มินครับนะครับน่าดูมากๆครับคู่นี้นะครับน่าดูมากแล้วก็ทิ้งทวนนิดนึงครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเติมคูปองเกม Slam Dunk นะครับ Over Top Up ครับบริการเติมคูปองเกม Slam Dunk Mobile นะครับตอนนี้มีการปรับราคาลงเหลือ 2,600 เท่านั้นนะครับสำหรับแพ็คใหญ่นะครับซึ่งราคาของมันเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นนะมีโปรโมชั่นมาเยอะหรือเปล่าทำให้ rate ราคามันขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ทักไปคุยกับทางเพจเขาได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าบอกมาจาก Boysick Channel เนี่ยนะฮะอาจจะมีส่วนลดให้นะครับสำหรับคนที่เติมนะครับก็ยังไงไปลองดูชมกันแล้วกันนะครับแล้วก็ขอนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ เป็นสตรีมเมอร์นะครับที่มีในรายการแข่งขันนะครับมีชื่อมีอะไรแบบนี้นะครับใครที่แบบอยากติดตามดูนะเผื่อได้มารับฟังนะครับอันนี้ผมอนุญาตนะครับให้สามารถแปะลิงก์ stream ของตัวเองลงทางช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเผื่อว่าคนดูเข้ามาตามแบบเฮ้ยคนนี้สไตล์การเล่นแบบ ถูกใจว่าอยากจะไปดูเพื่อศึกษาอะไรแบบนี้นะผม open ให้เลยนะครับเพราะผมถือว่าผมขอบคุณเหมือนกันที่อนุญาตให้ผมได้เข้าไปดูในการแข่งนะครับแล้วก็ได้ดูเกมสนุกๆแบบนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ยังไงเจอกันอีกทีครับ ในคลิปหน้าครับรอบ8ทีมคู่ที่3รับรองว่าเดือดแน่นอนครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ